วินนี่ หิ่งห้อยน้อย ผู้กล้าหาญ ในป่ายามค่ำคืนอันเงียบสงบ มีหิ่งห้อยน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าวินนี่ ไม่เหมือนเพื่อนเพื่อนตัวอื่น วินนี่กลัวความมืดมาก เขาจึงมักจะซ่อนตัวอยู่ใต้ใบไม้ใหญ่ ในขณะที่เพื่อนเพื่อนกำลังเล่นสนุกกัน วินนี่มองดูเพื่อนเพื่อนของเขาบินว่อนไปมาสร้างลวดลายแสงสีทองสวยงาม บนท้องฟ้ายามค่ำคืน เขารู้สึกเหงา และอยากจะออกไปเล่นกับเพื่อน เพื่อนด้วยใจจะขาด ฉันอยากจะกล้าหาญเหมือนพวกเขาจัง วินนี่กระซิบกับตัวเอง เขาพยายามรวบรวมความกล้าบินออกไป แต่ความกลัวก็ทำให้เขาบินกลับเข้าไปในเงามืดของป่าลึกเพียงลำพัง เขาบินไปเกาะบนกิ่งไม้เงียบๆ ตัวสั่นเทาด้วยความกลัวทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงทุ้มๆ แต่อ่อนโยนดังขึ้นว่า เป็นอะไรไปหรือเจ้าตัวน้อย วินนี่เงยหน้าขึ้น และเห็นดวงตากลมโตใจดี คู่หนึ่งกำลังมองมาที่เขา มันคือคุณปู่ฮูกนกฮูกเฒ่า ผู้ใจดีที่สุดในป่าแห่งนี้ ผมกลัวความมืดครับ วินนี่ตอบเสียงสั่น ผมอยากจะส่องแสงและเล่นกับเพื่อนๆ แต่ผมกลัวเกินไป คุณปู่ฮูกยิ้มอย่างอ่อนโยน ความมืดไม่ได้น่ากลัวหรอกนะ เขาพูด มันแค่เงียบสงบและแสงของเจ้านั่นแหละ ที่จะทำให้ความมืดสวยงาม ลองดูสิ แสงสว่างอยู่ในตัวเจ้าเสมอ วินนี่สูดหายใจเข้าลึกๆ เขาหลับตา และนึกถึงคำพูดของคุณปู่ฮูก เขาพยายามเปล่งแสงออกมาจากตัวตอนแรก มันเป็นเพียงแสงเล็กๆ ที่กระพริบไหวอย่างแผ่วเบา ดีมาก คุณปู่ฮูกร้องให้กำลังใจ เชื่อมั่นในแสงของตัวเองสิ วินนี่จึงรวบรวมความกล้าทั้งหมดและเปล่งแสงออกมา จนสว่างไสว แสงของเขาส่องกระทบใบไม้รอบๆ ทำให้เห็นสีเขียวที่สวยงาม อย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน วินนี่ขอบคุณคุณปู่ฮูก แล้วบินกลับไปหาเพื่อนๆของเขาอย่างร่าเริง ตอนนี้แสงของเขาสว่างและมั่นคง เขาไม่กลัวความมืดอีกต่อไป และได้เข้าร่วมการเต้นรำแห่งแสงกับเพื่อนๆ อย่างมีความสุขตลอดทั้งคืน